สวัสดีค่ะ พบกับพิกุล ชาแนล อีกคือเก่าเนาะค่ะเนาะมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวชีวิตอันแสนเศร้าของเจ้าของต่อไป บรรยายไว้ไปซั่นล่ะพี่น้อง ให้มันได้เตือนสติเจ้าของเวลามันนั่นก็สิได้มาเบิ่งเนาะการเกิดว่ามันมีคติเตือนใจหรือว่าเป็นกำลังใจให้ผู้ใดได้ก็ขอบพระคุณค่ะ ยินดีเป็นกำลังใจให้สุขคนกำลังสู้ชีวิตเด้อจ้าเด้อ มาเนี่ยที่มาเว้าต่อเรียง เรียงว่า หนีเป็นขอทานมาแม่นบ่เป็นขอทานมาก็มาหาทำงาน รับจ้างนู่นนี่นั่นไปเรื่อยเรื่อยๆแหละพี่น้องกับชีวิตก็ปกติกันคนทำงานปกติเนาะ เออบัดทีนี้ ก็เลยมาได้มาซื้อรถมอไซค์คันหนึ่ง มอไซค์อาสิบมอไซค์อัน เค อาร์ อิหยังวะ เค อาร์ นี่อิหยังนี่ล่ะ เค อาร์ นี่ล่ะ บัดนี้เนี่ย ก็ส่งงวดก็ได้แหน่บ่ได้แหน่ เป็น บัด ตกฮอดป่าอ้อยบัดนี้ เว้าเรื่องไปป่าอ้อยบัดนี้ไปเอาเงินป่าอ้อยเขามาลูกบ่มีแรงลูกนู่นนี่นั่นนี่หยังสิประมาณนี้ล่ะต้องได้ใช้เงินเนาะตอนนั้นก็เลยไปเอาเงินในป่าอ้อยเขามา เอาเงินป่าอ้อยเขามา สองพันห้าร้อย บาทพี่น้องเอ้ยไปตัดอ้อยบัดนี้ คนเกิดมาบ่เคยตัดอ้อยจักเที่ยบ้านผู้ขาตะกี้มันบ่มีป่าอ้อยเพิ่นเฮ็ดแต่ไร่นาไร่มันอ้อยจะบ่มีเลยแต่ว่าซุมื้อนี้มีแล้วล่ะอืม ตะกี้มันบ่มีบ่เคยรู้ว่าไปป่าอ้อยน่ะเขาไปตัดจั่งใดเขาเฮ็ดจั่งใดบ่รู้บ่เคยเห็นบ่เคยได้ไปจักเทื่อเลยบ่เคยสัมผัสเลยล่ะไป บัดนี้นี่ผัวก็ไปเอาเงินป่าอ้อยมาเนาะเพิ่นมาหับไปป่าอ้อยนะโอ้ยใจวีใจว่อนกันเด้อพี่น้องเอ้ยคันไปป่าอ้อยนี่ผู้ขาดอกว่าลาว่าผู้อื่นเพิ่นก็สิม่วนล่ะคือแต่ว่าเจ้าของนั่นแบบ ใจวีใจว่อนหลายแบบ บ่เป็นตาอยู่บ่เป็นตากินขี่รถไปก็อยากให้ไป ลูกน้อยๆเนาะเขาขึ้นรถสิบล้อ สิบล้อคันใหญ่ๆแล้วบัดนี้เขาสิเฮ็ดสองชั้นแม่นบ่พี่น้องเขาสิเอาไม้กาดกาดอัน ข้างรถแหมเออสัมภาระเป็นข้าวสารเป็นนี่หยังอีหยังหยังสิเอาไว้ข้างล่างเป็นมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์ผู้ใดสิเอาไปนำเพื่อที่สิเพื่อที่สิขี่ไปซื้อกับข้าวกับน้ำที่เขาเอาไปนำเพิ่นเอาไว้ข้างล่างเด้คนก็สินั่งเทิงๆบัดนี้ผัวก็ ย้านคิดในใจนะย้านเกิดอุบัติเหตุอุบัติเหตุนี่หยังซั้นจั่งซี้แล้วก็คิดไปแล้ววางแผนเราพร้อมเอาเมียกับลูกนี่ไปนั่งไว้แล้วก็เอาผ้าห่มนวมโตๆนี่เกี่ยวลูกไว้แล้วก็ให้เมียกอดลูกไว้อืมนอนอิหยังแบบอยู่ในนั้นล่ะคือแบบว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุรถคว่ำรถชนรถหยังสิให้ลูกอยู่ในผ้าห่มแหมแล้วว่าแหม ไปฮอดแล้วโอ้ยกาญจนบุรีพี่น้องเอ้ยขี้ดินย่างไปสูงไปเอา ฝนตกฝนลงนี่ขี้ดินนี่เฮาเหยียบสูงไปเรื่อย อืมบัดนี้ก็ไป เงินสองพันห้ามาใส่เบิดแล้วเด้ ต้องตัดอ้อยเด้ไปตัดอ้อยไปที่นี่ไปตัดอ้อยเนาะผัวผู้ขาก็จ้อยๆเหลียงๆ เจ้าของก็เลี้ยงลูกอยู่ห้องอยู่ห้องพัก ไปบ่ได้เออผัวไป ผัวไปตัด ไปตัดอ้อย จักว่ามัน เนี่ยคนบ่เคยตัดเนาะมันก็ตัดบ่ได้คือเขาเนาะเขาตัดได้มื้อละสี่ร้อย ห้าร้อยจังซี่สามร้อย สี่ร้อยจังซี่เนาะ ไปตัดบ่ได้ฮอดมื้อร้อยจังซี่ บ่ได้ฮอดมื้อร้อยจักเที่ยพี่น้องอืมเบิกเงินเขาก็บ่ให้เบิกแล้วแนว สองพันห้าร้อย มากอ่ะจักสิจุบบ่จุบเนาะอืมเบิกเงินซื้อกระติกน้ำให้เบิกเบิกซื้อบักพริกเขียวเกี๊ยวแดงเขาให้เบิกอาทิตย์ละร้อย เขามาแตะบ้าน พริกเขียวเจียวปลาแดงเขาให้อาทิตย์ละร้อยละร้อย ใจดีสุดก็ให้สองร้อยกันเถอะไป อยากลูกกะเว้าเป็นแล้วเนาะอยากกินขนมแม่อยากนมอยากนมเนี่ยแนวผู้ใดเขาตัดอ้อยเก่งๆสิเขาให้เบิกอาทิตย์ละห้าร้อยอาทิตย์ละพันก็ให้เบิกเด้เพราะว่าเขาเห็นฝีมือแม่นบ่ล่ะฝีมือดีตัดอ้อยเก่งหยังแต่มื้อนี้ละห้าร้อยมื้อละพันครอบครัวใหญ่ๆบางครอบครัวก็ตัดได้เป็นมื้อละเป็นพันมัด อืม บัดนี้นี่ก็ เขาก็บ่ให้เบิกเขาว่าเฮาตัดอ้อยบ่ได้ซ้ำบ่นำตัดคนเดียวอีกต่างหากเนาะตัดอ้อยก็ตัดบ่ได้ผัวก็จ่อยๆเหลียงๆซะล่ะ บัดนี้นี่ ตัดอยู่จัก ไล่เบิ่งแล้วหั่นจุบค่าเบิกเขาพอดีกับค่าเจ้าของอั่น เบิกเบิกเบิก สองพันห้าร้อย บ่เอาล่วงหน้า สองพันห้าร้อย จังเอาล่วงหน้าจัง ปีนี้ สงกรานต์ปีหน้านี่เขาสิมาเอาไปแม่นบ่เออบัดนี้นี่ ไล่เบิ่งแล้วจุบเบิดแล้ว เข้ากระสอบหนึ่งถามขายให้ข้างห้องเนาะ อยู่บ่ได้ มัน ชีวิตหลายๆคนก็สิว่ามันบ่ลำบากอะมันก็พอทำแต่ว่าสำหรับ ผู้ขากับผัวแล้วมันคือเป็นเรื่องที่ลำบากลำบากญ้อนหยังลำบากญ้อนเจ้าของบ่เคยเฮ็ดเจ้าของเคยเฮ็ดงานก่อสร้างปูกระเบื้องแบบตกแต่งภายในอิหยังพวกหมู่นี้แล้วไปเฮ็ดงานเฮ็ดแล้วไปเฮ็ดงานตัดอ้อยเนี่ยคือเราบ่เคยเราบ่เคยสัมผัสเลยเราก็เฮ็ดบ่ได้มัดอ้อยก็มัดบ่อยู่อืมเพิ่นก็บ่อยากเพิ่นก็บ่อยากได้ปานใดอยู่แล้วเพราะว่าเราทำงานบ่บ่ดีอืมบัดนี้เพิ่นก็บ่ให้เบิกเงิน บ่ให้เบิกเงินลูกอยากกินขนมนมเนยเด็กน้อยไปนำกันสิเขาได้กินพ่อแม่เขาเบิกเงินให้เขาได้กินเขาซื้อมาแม่นบ่ล่ะว่าบ่ขากินข้าวแต่กับน้ำเป๊ปซี่กับน้ำโค้กมันเมื่อยหลายเมื่อยแดดเมื่อยร้อน กินข้าว กับน้ำโค้กน้ำเป๊ปซี่น่ะมันมันเย็นๆหวานๆน่ะซื้อซื้อน้ำไปกินกินกับข้าวเป็นน้ำเป๊ปซี่กับข้าวอืมเมียก็เลี้ยงลูกอยู่เรือนก็จักสิว่าจั่งใดล่ะเนาะยามมื้อแลงก็แบบ เฮา จังไดล่ะมันมันคุ้นชินน่ะ แม่น้ำแฟพ่อโจ้แม่โจ้เขามาล่องแพน่ะยามแลงตึมตึมตึมน่ะแม่น้ำแฟ อืม มาได้นี่อยู่มา อยู่มาอยู่มาได้พอตั้งแต่ใส่หนี้เขาจุบแล้วถามขายเขาให้คนข้างห้องว่าสิเมียบ้านมันว่าสิเมียจังไดสิขี่มอเตอร์ไซค์เมียว่าซั่นเพิ่นว่าป๊าดว่าสิขี่มอเตอร์ไซค์เมียจังไดน้อนี่ว่าซั่น เพิ่นก็เลยซื้อข้าวกระสอบ กระสอบใหญ่ๆสีแล้วอะมัดปากนั่นน่ะอืม แม่สีให้ไปสองถุงเจ้าของกินไปถุงหนึ่งมันยังถุงหนึ่ง ก็บ่ ก็เลยขายให้เพิ่นเพิ่นให้ห้าร้อย เงินห้าร้อย เติมน้ำมันเต็มถังกระเป๋าสองหน่วยลูกอีกผัวอีกเมียอีกเอาขี่มอเตอร์ไซค์อัน เค อาร์ อืม มัน เค อาร์ บ่วะ ที่ แซด อาร์ หรือ เค อาร์ ที่ แซด อาร์ ไหมขอโทษ วันนี้เนี่ย ขี่มาขี่มาอยู่ ขึ้นป่าขึ้นภูจังมาทางไหนผู้เมียก็หลับซับปะงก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 อยู่ซั่นนั่นล่ะผู้ผัวก็เอ้ยตื่นตื่นตื่น จักมาทางทางไหนหาลังหม่องหาละหาละหาบางบางระยะทาง มีแต่มอไซค์เจ้าของคันเดียวก็มี บางระยะทางนี่มีแต่รถพ่วงแก่ปูนแก่หยังก็มี อืมเขาโคกเขาป่าซองวองซองวองซองวองมาแล้วพาลูกมา มาที่นี่มาฮอด แม่นจื่อได้ว่ามาฮอดอัน หม้องอันแปดริ้วหม้องอิหยังดอก อันที่ว่าเฮาเมียบ้านนี่ล่ะเขาเอิ้นอิหยังล่ะหึ อัน ไอ้ผู้อัน สระบุรีนี่แหมอืม ขึ้นภูเขาสระบุรี ทางมันต่างระดับจังซี้เนาะพี่น้อง บัดนี้เจ้าของก็เห็นแล้วว่าทางมันต่างระดับสิบล้อก็จี้ดากมาจี้ดากมาจอมาจอมา ก็เลยบอกพ่อว่าอย่าฟ้าวขึ้นนะพ่อพะนะอย่าฟ้าวขึ้นได้ว่าซั่นเพราะว่าอย่าฟ้าวขึ้นได้ผัวบัดขึ้นขึ้นมันล้มซะแล้วบาด ล้ม เอนลงเลยแหมแบบผมหัวนี่เฮาถูขี้ดินไปจังซี้ถูขี้ดินไปจังซี้อืมบัดนี้นี่ผัวก็ซิดขึ้นซิดขึ้นมันก็ล้มลงทางนี้อีกให้ว่ารถสิบล้ออยู่จังซี้ล่ะปู๊ดมันสิเหยียบอืมมันบีบแต่เป๊กเป๊กเป๊ก โอ้ยใจก็สิขาดเนี่ยเบิ่งหน่อยๆจังซี้มัน นี่ล้อกับหัวนี่มันอยู่ติดกันเลยนี่ บัดนี้ก็ซิดสามเที่ยรถเที่ยง คันมันตายก็ตายโหงตะปางนั่นล่ะบ่ได้มาลำบากคักปานนี้หรอกพี่น้อง วันนี้นี่ก็ซิดสามเที่ยรถเที่ยงบิดทางเลยบัดนี้ทางให้มันหนีจากกันสิบล้อ ทางไปไปฮอดโอ้ยหนาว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 แฮงหลาย คันแม่นว่าดวงบ่ดีพอขี้อ้ายขี้โจรขี้ขโมยเนาะเขาอยากปล้นดักขาเอารถเอาลาหรือว่าอิหยังจั่งซี้นะ ก็คือสิตายคือเก่าล่ะมาฮอดมันหนาวหลายมันหนาวมันเย็นหลายขี่รถมอเตอร์ไซค์มันเย็นยามคืนเนาะขี่ระยะไกลเนาะกาญจนบุรีมหาสารคามขึ้นมาโลด ขึ้นมาฮอดเทิงภูเขาน่ะเขาจุดไฟป่า มันไหม้ไหม้นำเลาะริมทางแหมเออจอดรถฟิงไฟเสยยังว่า <laughs> ดวงดีคักอยู่บ่พ้อผู้ใดมาฆ่ามาแกล้ง แต่จอดรถฟิงไฟเสยแล้วมามาฮอด แจ้งลงเขาสระบุรีมามาแจ้ง มาแจ้งแล้วลูกหิวข้าววะ แม่อ้อยหิวข้าวอ้อยหิวข้าวว่าซั่นมันก็เว้าได้แล่นเล่นได้แล้วเนาะไป หิวข้าวว่าซั่น ข้าวเจ้าของนึ่งมานำนั่น มันผ่านมาหลายมื้อมันบ่มันแห้ง มันแห้งก็แกะข้าวแห้งแล้วให้ลูกอม เจ้าของก็อมให้ลูกอมไว้พร้อมเวลาอมไว้เด้ออมไว้โดนๆมันก็อ่อนดอกบอกลูกลูกก็อมไว้อมยำเด็กน้อยเนาะเขามุดเล่นท่อนู่นนี่นั่นให้ลูกเล่นแม่แล้วก็ขี่มาฮอดมามาอีกมาฮอดสิเข้ามันจะบ้านบ้านขุมดิน บ้านขุมดินรถยางแตก รถยางแตกแล้วบ่แล้ว อันโช้คก็แตกยางก็แตก อันนี้นี่ก็เลยหน้าบ้านขุมดินมันมีวัด วัดก็เลยไปเอิ้นเขาไปหาเขาไปหาพระ <laughs> แต่ว่า เขาไปหาพระพระก็ดีดีดอกเพิ่นก็เลยเอาอั่น เพิ่นก็เลยให้แนวเพิ่นกำลังสันข้าวแล้วเนาะ อืมพาข้าวเพิ่นก็แบบเอาสงสัยเพิ่นสิเอาไปสัน กุดไผกุดมันจั่งซี้แหม นั่นล่ะแล้วทีนี้เพิ่นก็เลยว่า เพิ่นก็เลยเอาเงินให้ว่าเอ้าโยมว่าซั่นไปซื้อเหล้าเอ้ยไปซื้อ ไปซื้อลาบงัวมากินเด้อพะนะเพิ่นว่าไปซื้อลาบงัวมากินพะนะพอเอาเงินให้ผัวผู้ข้าไปซื้อลาบงัวมากินเพิ่นก็เอารถไปซ่อมให้พร้อมเปลี่ยนยางเปลี่ยนหยังเปลี่ยนโช้คให้เรียบร้อย อือก็กราบขอบพระคุณหลวงพ่อองค์นั้นแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็บ่เห็นเพิ่นดอกจักว่าเพิ่นอยู่ไสบ่เห็นบ่ได้ติดต่อกันอีก อืมบัดนี้นี่เพิ่นก็ไปนำหาอยู่เดะแต่ว่าหั้นเจ้าของหั้นซัดเซเฮโลหาทำมาหากินเนาะหาอยากหากินก็บ่ได้เห็นกันจักเที่ยแต่พอมื้อนั้นเท่ามื้อนี้ทันเห็นเพิ่นจักเที่ยอยู่ บัดนี้นี่ ก็ได้เปลี่ยนยางรถเปลี่ยนโช้ค หลวงพ่อเฮ็ดให้ ก็ได้มาบ้าน อย่างฮอดบ้านอย่างปลอดภัยหลวงพ่อมาถามหาก็ยังว่าบักอ้อยอุ้มข้าวแห้งอยู่ไสหลวงพ่อว่าเพิ่นมาถามนำคนไทบ้านเนาะเมียบ้านยามเฮามานั่นน่ะ อั่น ยามเฮามายามเฮาเมียบ้านคนก็เว้าสู่ฟังจั่งนี้ก็ไคแหน่บ่บ่แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่ตอนนั้นมันก็บ่บ่แต่มันผ่านมาได้แล้วมันก็เลยแบบ พอรับได้ <laughs> จ้าเดี๋ยวสิมาเว้าเรื่องต่อไปให้ฟังเด้อมีอีกหลายเรื่องอยู่